อยากทราบเคล็ดลับเสริมดวงเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับไปทำงานไปค้าขาย มีเคล็ดลับเสริมดวงอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามให้นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการหมอดูทักอยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับอยากจะทราบว่า อาจารย์มีวิธีไหมนะเวลาที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยไปทำงานต่างๆนะครับหรือว่าจะไปค้าขายนะครับจะไปทำอะไรเนี่ยแล้วอยากจะรู้สึกว่า ให้มันได้ความเฮงนะอยากจะมีเคล็ดลับนะครับมาบอกว่าทำอย่างไรถึงจะดวงดีดวงเฮงนะครับจะโชคดีตลอดทั้งวันนั้นวันนี้อาจารย์ก็มีเคล็ดลับมาฝากอย่างแรกนะครับสำหรับใครที่ จะออกไปทำงานหรือจะไปค้าขายอันดับแรกหาโอกาสก่อนในเรื่องของการไหว้พระพุทธคุณนะของพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยถือว่าโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภรายได้เหมาะสำหรับคนที่จะออกไปค้าขายหรือคุณจะไปเจรจาอะไรที่มันมีผลด้านการเงินนะครับให้คุณหาโอกาสนะครับไปกราบสักการะพระศิวลีนะครับ พระศิวลีเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธคุณด้านโชคลาภรายได้นะครับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือใครเนี่ยไปกราบไหว้มาแล้วนะครับก็สามารถที่เช่าบูชาเป็นองค์เล็กๆนะครับ เอาไว้ติดตัวประจำตนนะหนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องของกำลังใจของเรานะครับสองเลยพุทธคุณนะครับมีความหมายที่ดีมากในเรื่องของการเงินเงินเงินทองทองเหมาะสำหรับคนที่จะไปค้าขายเหมาะสำหรับคนที่จะไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าใครไปทำงานทำธุรกิจก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้แล้วก็สามารถ search หาคาถาต่างๆที่เป็นคาถาบูชาพระศิวลีเนี่ยนะครับแล้วท่องนะท่องทุกวันก็ยิ่งดีนะครับนะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะได้เป็นแบบ shortcut เลยนะเป็นแบบระยะสั้นแล้วจำง่ายๆคาถาบทนี้นะครับเป็นคาถาของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วนะครับนะมีการท่องกันมายาวนานแล้วก่อนที่ท่องคาถาบทนี้หากใครสะดวกใครมีเวลาก็สามารถท่องนะโม3จบก่อนได้เมื่อท่องนะโม3จบแล้วนะครับก็ให้ตามด้วยคาถานี้ครับ เมตตาคุณังอรหังเมตตา นะครับ สั้นๆง่ายๆจำนวนนะครับ3จบด้วยกันนะให้คุณท่องเมตตาคุณังอรหังเมตตา3จบนะครับนะ หรือถ้าเกิดอยู่ในสภาวะที่คับขันคุณอาจจะท่องนะโมไม่ทันก็สามารถที่จะกล่าวคาถานี้ได้เลยนะครับก็ได้พุทธคุณเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งข้อนะครับที่มีถามกันมามากมายเลยนะครับว่าจำเป็นไหมครับอาจารย์ที่ต้องก้าวเท้าไหนถึงจะเฮงนะครับก้าวเท้าไหนถึงจะเป็นมงคลอาจารย์บอกงี้ครับ ให้เราก้าวเท้าข้างที่เราคิดว่าเราถนัดนะครับบางคนเนี่ย ถนัดเท้าขวาบางคนถนัดเท้าซ้ายนะครับเอาที่เรามั่นใจนะรู้สึกว่าเชื่อมั่นนะไม่มีถูกไม่มีผิด แต่อย่างหนึ่งที่จะฝากไว้นะครับหากคุณมีอาการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าบาดเจ็บนะเช่นบางคนข้อเท้าแพลงข้างซ้ายนะครับหรือว่ามีอาการขัดเล็กๆน้อยๆ ให้คุณงดในการใช้เท้าข้างนั้นก้าวนะครับเพราะมันจะกลายเป็นว่าเป็นนิมิตหมายที่ไม่ค่อยดีการเริ่มต้นแบบเจ็บๆป่วยๆนึกออกไหมครับเพราะนั้นเราควรก้าวเท้าที่เราเชื่อมั่นมีความแข็งแรงนะมีสุขภาพขาที่ดีนะครับให้เลือกก้าวเท้านั้นนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วนำไปใช้กันนะครับอย่างสบายใจ เอาครับหากท่านชื่นชอบนะครับก็ลืมติดตามกันสำหรับรายการหมอดูทักนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ